แต่ในขณะที่หลาย ๆ คนกำลังกรี๊ดกรี๊ดกับ พี สามสิบ Pro นะครับ
เออ
ค่ะ
ถ่ายพระจันทร์ซูมอุ้ย
อืม
ซูมถึงดวงจันทร์กันสดใสใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่
สั่งซื้อกันจองกันได้เป็นที่เรียบร้อย pre-order ได้ของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะอ่านข่าวต่อไปนี้ให้ทุกท่านได้ดีใจนะครับ
ค่ะ
นี่คือภาพหลุดของ Honor ยี่สิบ Pro ครับ
หืม
นะฮะเป็นคู่แฝดของ
อืม
พี สามสิบ Pro เลยครับนะฮะแต่ราคาถูกกว่า
เฮ้ย
ค่ะ
แน่นอน
อุ้ย
นะฮะ
อุ้ยแล้วค่ะอุ้ย <laughs> อุ้ยแล้วค่ะ
เห็นกล้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไหมฮะ
อุ้ย
อุ้ย
Periscope ซูม ห้า เอ็กซ์ เหมือนกันเลยครับ
อืม เจ็บแล้วค่ะทีนี้เริ่ม
เพียงแต่ไม่ใช่ Leica แค่นั้นเอง
อาจารย์สุประเดชน้ำตาหยดลงมาหนึ่งหยดแล้วนะคะตอนนี้
เพิ่งจะ pre-order ไป
<laughs> ได้ของยัง
ยังไม่ได้ไปเอาเลยเนี่ย
Honor ยี่สิบ Pro จะมา ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้แล้วจ้า
ค่ะ อื
เออฮัลโหล
ม
กล้องหลัง สี่ ตัวเลยนะจ๊ะ telephoto ซูม
ค่ะ
สี่ เท่า มี ที โอ เอฟด้วย
มีค่ะ
นี่ มีทุกอย่างเลยนะฮะ เขาใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกร้อย
อืม
อืม
คาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันที่เป็น อาร์ วาย วาย บี ของ พี สามสิบ Pro
นั่นไง
ตัวเดียวกันเลยครับ
อืม
เพียงแต่ว่ากระจกชิ้นเลนส์ไม่ใช่ Summilux
โอ้โห
ของ Leica แค่นั้นเองนะครับ
อืมหืม
แรมแปดกิก รอม สองร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
ราคาใหญ่พูดถึง
เจ็บแน่นอน หมายถึงคนที่ซื้อ พี สามสิบอะเจ็บแน่นอน
จัดไปเลยค่ะ
ไม่ไม่ พี สามสิบ เขาก็ Leica ไง
อ๋อ
อ่า
มีความภาคภูมิใจของ Leica กันไปนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ส่วนคนซื้อ Honor
ชั่วโมงนี้ก็ถ่ายพระจันทร์กันไป
ใช่ แล้วคราวนี้นะ จะมีพระจันทร์ทั้ง Facebook เลยแหละคราวนี้ซูมกันอีลุยฉุยแฉะเลย